สวัสดีค่ะ เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของคนขับ Grab นะคะ ให้พี่ๆเข้ามาที่หน้าของ Grab แล้วก็กดไปที่บัญชีค่ะ จะอยู่มุมขวาตรงนี้นะคะ กดไปที่คำว่าศูนย์ช่วยเหลือค่ะ จะอยู่ล่างสุดเลย แล้วก็รอสักครู่นะคะ แล้วก็หาคำว่า ส่งเอกสารเพิ่มเติม เปลี่ยนแปลงข้อมูลในระบบนะคะไปใกล้ๆ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นมานะคะ กดตรงนี้ค่ะ ส่งอีเมลถึงฝ่ายสนับสนุน เราจะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะคะ เขาจะให้เรากรอกเลขบัตรประชาชน อัพรูปโปรไฟล์ รูปถ่ายหน้าตรง รูปโปรไฟล์หน้าตรงต้องเป็นรูปแบบนี้นะคะ ต้องมีพื้นที่หัวเยอะๆตรงนี้ ต้องมีพื้นที่ด้าน ว่างด้านข้างนะคะ ที่สามารถจะให้ Grab เขาสามารถ crop รูปเราได้นะคะ แนะนำให้ถ่ายรูปเป็นแนวนอนเท่านั้น อย่ากดเซลฟี่เองเด็ดขาด แนะนำว่าเป็นรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการอัปโหลดรูปบัตรประชาชนนะคะ เราจะมาทวนการอัปโหลดอีกครั้งนะคะ ช่องแรกกรอกเลขบัตรประชาชนของพี่ partner ค่ะ ช่องที่สองรูปถ่ายหน้าตรง รูปถ่ายหน้าตรงต้องเป็นรูปแบบนี้ นะคะ ต่อไป เป็นการอัปเดตรูปบัตรประชาชนตัวจริง ย้ำว่าเป็นตัวจริงนะคะ เป็นสำเนาไม่ได้ต้องเป็นบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้น พอกรอกเอกสารสามช่องนี้เสร็จแล้วให้ติ๊กทุกช่องค่ะ แล้วกดส่งแบบฟอร์ม รูปโปรไฟล์ของพี่จะได้รับการตรวจสอบและเปลี่ยนให้ไม่เกินสามวันทำการค่ะ สามารถเช็คที่หน้าแอปของเราได้เรื่อยๆนะคะ ที่ตรงนี้เลยจะเป็นการที่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณมากค่ะ